รถเข้าใหม่มารัวๆกันทุกวันเลยนะคะ วันนี้นะคะเอารถยอดฮิตมาแนะนำให้พี่ๆรู้จักกันนะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสีสวยๆเข้ามาไม่ไม่นานก็จะรีบออกไปนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาพิเศษ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครกำลังมองหา Toyota Altis สีเทาดำนะคะ ต้องรับชมคลิปนี้กันให้จบนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ Toyota Altis รุ่นนี้นะคะ จะมาด้วยกระจังหน้านะคะ สไตล์สปอร์ตเลยนะคะ เป็นเส้นโครเมียมคาดตรงกลางนะคะ สวยๆ เด่นๆ อยู่ตรงกลางเลยค่ะ คันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ สภาพไฟนะคะ มากันขาวๆ ใสๆ นะคะ รถคันนี้นะคะ ต้องแจ้งพี่ๆกันก่อนนะคะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ แค่อาบน้ำก็เอามาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันก่อนค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ แจ้งเลขทะเบียน สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แจ้งเดียได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดียเช็คสต็อกให้นะคะ และหลังจากการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเดียจะมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันนะคะ เรามาดูด้านล่างกันบ้างค่ะ ตัวกันชนนะคะ จะมาพร้อมด้วยคาดสีดำนะคะ piano black นะคะ มาสวยๆดั้งเดิมเลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ เพิ่มมิติให้ดูโดดเด่นขึ้นค่ะ ตัวฝากระโปรงนี่สันเหลี่ยมคมนี่เห็นกันชัดเจนนะคะ มากันสวยดั้งเดิมเลยค่ะ เรามาดูด้านข้างของตัวรถกันก่อนนะคะ เริ่มจากสีผิวนะคะ มาเงาเงาใสๆเลยนะคะ เป็นสภาพพร้อมวางขายเลยค่ะ คันนี้นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ เรามาดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อของคันนี้กันบ้างค่ะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ตัวแม็กนี่มาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กสิบหกนะคะ มาเป็น two-tone นะคะ เป็นร่องดำปัดหน้าเงานะคะ เป็นแบบดั้งเดิมไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลยค่ะ เป็นสภาพพร้อมใช้นะคะ และยางนะคะ ก็ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ดูโลโก้กันบ้างค่ะ ตัวโลโก้ Dual วี วี ที ไอ นะคะ อยู่กันสวยสมบูรณ์เลย ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ กระจกด้านข้างนะคะ ที่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวหรือรอยชนนะคะ คันนี้มาแบบสภาพพร้อมใช้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างค่ะ เริ่มจากฝาประตูกันก่อนนะคะ ตัวฝาประตูคันนี้นะคะ จะเป็น two-tone นะคะ คุมโทนสีดำนะคะ แล้วก็คาดด้วยสีเบจนะคะ มาสวยเดิมนะคะ แล้วก็จะมีคาดโครเมียมนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เรามาดูตัวคอนโซลกันบ้างค่ะ คอนโซลจะคุมโทนสีดำนะคะ มาสวยๆเดิมๆ สะอาดเกลี้ยงๆนะคะ มากันแบบพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ตัวพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction แบบสามก้านนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนี่ทำกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ตัวเบาะค่ะ ต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ มายังไงนะคะ ถ่ายให้พี่ๆรับชมกันอย่างนั้นเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นแบบดั้งเดิมนะคะ มากันสวยๆนะคะ ไม่มีรอยขาดนะคะ แต่ว่ามีเรื่องรอยยับอะไรเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก่อนส่งมอบจะปรับสภาพให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดูนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็น Start Engine นะคะนี่นะคะ เพียงแค่แตะเบรกเบาๆนะคะ แล้วก็กดนะคะ ก็จะสตาร์ทติดกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ตัวมาตรวัดนี่เป็นสีเทานะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ เห็นเลขไมล์กันชัดๆเลยนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้ค่ะ พอสตาร์ทติดนะคะ ก็แอร์ก็มากันเย็นๆฉ่ำๆเลยค่ะ แล้วก็เครื่องเสียงนี่ใช้งานกันได้ทุกปุ่มนะคะ พร้อมใช้งานเลย นี่นะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังที่ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ ใช้งานกันได้ทุกปุ่มค่ะ ตัวแอร์นี้เย็นๆฉ่ำๆเลยนะคะ และตัวเกียร์นะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นสวยเดิมนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ไม่มีขรุขระนะคะ ตัวสติกเกอร์สวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแกะรอยลอกหรือรอยร่อนค่ะ หัวน็อตนี้ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ไม่มีรอยไขเลย ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะคะ เราไปดูที่นั่งแถวสองของคันนี้กันบ้างนะคะ ตรงที่นั่งแถวสองนะคะ ดูฝาประตูบ้างค่ะนี่นะคะ เป็นคุมโทนสีดำด้วยนะคะ คาดด้วยสีเบจนะคะ พร้อมใช้งานนะคะตัวเบาะนะคะ มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆนะคะ สีเบจนะคะ มากันนุ่มๆแน่นๆนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยุบตัวนะคะ ที่ฝ้านะคะ จะมีแปะเจิมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก่อนส่งมอบ ถ้าพี่ๆไม่ต้องการนะคะ แจ้งได้นะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดฟอกให้นะคะ เรามาดูตัวเมนอาร์กันบ้างนะคะเมนอาร์นะคะ เปิดมาเจอรอยคีบ robot เลยนะคะ นี่นะคะ สวยเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักทางโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้มั่นใจได้เลยค่ะ เพิ่งรับเข้ามาสภาพเป็นยังไงก็ถ่ายให้ชมกันอย่างนั้นเลยนะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อมากันแบบแนบสนิทนะคะ ตัวแม็กไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลยค่ะ เป็นสภาพพร้อมใช้เลยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ดูสีผิวพรรณนะคะ สวยๆเงาๆนะคะล้างอย่างเดียวก็สวยขนาดนี้นะคะ แทบจะวางขายได้แล้วนะคะ ดูด้านล่างนะคะ จะมาพร้อมกับฝังไฟทับทิมคู่ล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจคันนี้นะคะ แจ้งทะเบียน สี่ห หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ตัวไฟที่ได้นะคะจะเป็น Light Guiding นะคะ มาสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยเฉี่ยวรอยชนหรือรอยร้าวนะคะ ไม่มีความเหลืองให้เห็นเลยนะคะ ในตัวไฟนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ โลโก้ Toyota Corolla Altis นะคะ หรือ หนึ่งจุดหก จี นะคะ อยู่พร้อมสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการขึ้นสนิมหรือว่ารอยหลุดแต่อย่างใดค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ เส้นลายฟ้าเห็นกันครบชัดเจนนะคะ เรามาดูตรงหลังคากันบ้างค่ะ หลังคานี้มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆนะคะ ไม่มีการเป็นด่างเป็นคราบหรือเป็นวงเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยค่ะ เราลองมาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เปิดเข้ามานะคะ คันนี้นะคะจะไม่มีตัวพรมกำมะหยี่นะคะ แต่ตอนส่งมอบจะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และจะพร้อมกับการแถมถาดยางมาให้ด้วยนะคะ เรามาดูตัวยางอะไหล่กันบ้างนะคะ อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ แม่แรงประแจอะไรมีกันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซีลทางมะพร้าวก็มีอยู่กันให้ครบนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีการชนทางโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ ดูนะคะ หัวน็อตนี่ไม่มีรอยขยับรอยไขเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ มากันเดิมๆค่ะ ตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพไฟนี่เป็นของดั้งเดิมเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ เป็นไทโคอิโตะนะคะ ซิลิโคนนี้ยังนิ่มๆนะคะ จิ้มแล้วเป็นรอยเล็บเลยนะคะ พร้อมใช้เลย หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ เส้นร่องน้ำฝนอะไรอยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ได้มาโครงสร้างสวยๆเลยนะนะคะ ยังไม่ปรับสภาพก็สวยกันขนาดนี้นะคะ สีผิวพรรณนะคะ ดูดีนะคะ สีเดิมๆทั้งคันค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อมากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ตัวแม็กนะคะ สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะคะ เป็นอีกคันที่ไม่อยากให้พี่ๆพลาดเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถโครงสร้างดีๆ สีเดิมๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ สภาพเบาะนะคะ พร้อมใช้งานเกลี้ยงๆนะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ มาดูเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ แกะออกมานะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีการคีบ robot นะคะ พร้อมใช้เลย เป็นรอยคีบ robot รอยเดิมๆเลยนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ คันนี้มั่นใจไม่มีการชนหนักทางโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ ดูสภาพเบาะนะคะ มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆนะคะ นุ่มๆแน่นๆ ไม่มีการยุบตัวนะคะ ไม่ได้ใช้งานหนักแต่อย่างใดนะคะ คอนโซลสะอาดเลยค่ะ และคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับ แอร์แบ็กถึง เจ็ด ใบด้วยนะคะ มั่นใจในการใช้งานในการขับขี่อย่างแน่นอนนะคะ อุปกรณ์เล่มทะเบียนครบทุกอย่างสมบูรณ์นะคะ เป็นรถที่มีการเช็คระยะอย่างสม่ำเสมอเข้าศูนย์สามารถตรวจเช็คได้นะคะ มาดูเม็ดอาร์กันนะคะ มากันเรียงเส้นสวยเดิมนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ หัวน็อตนะคะ เกลี้ยงๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่มีรอยขยับรอยไขหรือรอยประแจนะคะ ตัวสติกเกอร์นี่อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ สีเทาดำเป็นสีที่หายากนะคะ และดูดีด้วยนะคะ ใครไม่ชอบสีขาว ใครไม่ชอบสีบรอนซ์เงินนะคะ และไม่ชอบสีดำนะคะ สีเทาดำเป็นสีที่ตอบโจทย์เลยนะคะ สวยและดูดีค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนหรือรอยร้าวนะคะ โลโก้อยู่กันครบไม่มีการขึ้นสนิมค่ะ แม็กนี่สวยใสไร้ริ้วรอยเฉี่ยวชนนะคะไร้ริ้วรอยครูดฟุตบาทนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ รอยต่อมากันแบบแนบสนิทเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ Toyota Altis นะคะ เรามาดูภายในห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องนี้นะคะยังเพิ่งรับเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะคะ แต่เห็นฝุ่นชัดๆก็ดีนะคะ เราจะได้เห็นว่ามีของไหลของเหลวอะไรรั่วซึมไหมนะคะ นี่นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีการไหลการเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น Dual วี วี ที ไอ นะคะ มากันแบบพร้อมใช้งานนะคะ มาดูหัวน็อตกันนะคะ นี่ค่ะ ใสๆนะคะ หัวน็อตแก้มนี่เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยไขหรือรอยประแจนะคะ ตัวโครงสร้างนะคะ คานหน้าหม้อน้ำนะคะ ตรงๆไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟไทยโคอิโตะนะคะ ดั้งเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ มั่นใจได้อย่างแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับรอยไขหรือรอยประแจนะคะ นี่ค่ะ มากันเดิมๆนะคะ ทั้งด้านล่างและด้านบนนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ รถของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่มีการชนหนักชนโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ รูกลมๆคมอยู่นะคะ สติกเกอร์อยู่กันสวยสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ มากันสวยๆเดิมๆเลยนะคะ คันนี้สำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาในราคาพิเศษเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเดียเข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง นะคะ ก่อนจะจากกันไปถ้าเดียรีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ